8. เหมกะมานวปัญหานิเทศ ว่าด้วยปัญหาของเหมกะมานพ 53 ท่านเหมกะทูลถามดังนี้ ก่อนแต่ศาสนาของพระโคดม อาจารย์เจ้าลัทธิเหล่าใดเคยพยากรณ์แก่ข้าพระองค์ว่า เหตุนี้ได้เป็นมาแล้วอย่างนี้จักเป็นอย่างนี้ คำพยากรณ์ทั้งหมดนั้นเป็นคำที่เชื่อถือสืบต่อกันมา คำพยากรณ์ทั้งหมดนั้นมีแต่จะทำให้ตรึกไปต่างๆข้าพระองค์จึงไม่ยินดีในคำพยากรณ์นั้น คำว่าอาจารย์เจ้าลัทธิเหล่าใด ในคำว่าก่อนอาจารย์เจ้าลัทธิเหล่าใด เคยพยากรณ์แก่ข้าพระองค์ อธิบายว่า พราหมณ์ภาวรี และอาจารย์คนอื่นๆของพราหมณ์ภาวรี เคยพยากรณ์คือเคยบอกแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผยจำแนกทำให้ง่าย ประกาศหลักการของตน ความถูกใจความพอใจ ลัทธิ อัธยาศัยความประสงค์ของตน รวมความว่าก่อนอาจารย์เจ้าลัทธิเหล่าใด เคยพยากรณ์แก่ข้าพระองค์ คำว่าดังนี้ในคำว่าท่านเหมกะทูลถามดังนี้เป็นบทสนธิ คำว่าดังนี้เป็นคำเชื่อมบทหน้ากับบทหลังเข้าด้วยกัน คำว่าท่านเป็นคำกล่าวด้วยความรักเป็นคำกล่าวโดยความเคารพ คำว่าท่านนี้เป็นคำกล่าวที่มีความเคารพและความยำเกรง คำว่าเหมกะ เป็นชื่อของพราหมณ์นั้น ชื่อเรียกเฉพาะ คำว่าแต่ศาสนาของพระโคดมอธิบายว่า แต่ศาสนาของพระโคดมคือ อื่นจากศาสนาของพระโคดม ก่อนศาสนาของพระโคดม ก่อนกว่าศาสนาของพระโคดม ได้แก่ ก่อนกว่าศาสนาของพระพุทธเจ้า ศาสนาของพระชินเจ้า ศาสนาของพระตถาคต ศาสนาของพระอรหันต์ รวมความว่า แต่ศาสนาของพระโคดม คำว่าเหตุนี้ได้มาแล้วอย่างนี้จักเป็นอย่างนี้อธิบายว่า เล่ากันว่าเหตุนี้ได้เป็นมาแล้วอย่างนี้ เหตุนี้จักเป็นอย่างนี้รวมความว่าเหตุนี้ได้เป็นมาแล้วอย่างนี้จักเป็นอย่างนี้ คำว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดนั้นเป็นคำที่เชื่อสืบต่อกันมา อธิบายว่า คำพยากรณ์ทั้งหมดนั้นเป็นคำที่เชื่อสืบต่อกันมา คืออาจารย์เหล่านั้นกล่าวธรรมที่ตนไม่รู้ด้วยตนเอง ธรรมที่ไม่ได้ประจักษ์แก่ตนเอง โดยการเชื่อผู้อื่นว่า ธรรมนี้เป็นดังนี้ดังนี้ โดยการเล่าลือ โดยการเชื่อถือสืบๆกันมา โดยการอ้างตำรา โดยตรรกะ โดยการอนุมาน โดยการคิดตรองตามแนวเหตุผล โดยเข้าได้กับทฤษฎีที่พินิจไว้แล้ว รวมความว่า คำพยากรณ์ทั้งหมดนั้นเป็นคำที่เชื่อสืบต่อกันมา คำว่าพยากรณ์ทั้งหมดนั้นมีแต่จะทำให้ตรึกไปต่างๆอธิบายว่า คำพยากรณ์ทั้งหมดนั้นมีแต่จะทำให้ตรึกไปต่างๆคือ ทำให้ความวิตกเจริญ ทำให้ความดำริเจริญ ทำให้กามวิตกเจริญ ทำให้พยาบาทวิตกเจริญ ทำให้วิหิงสาวิตกเจริญ ทำให้วิตกถึงญาติเจริญ ทำให้วิตกถึงชนบทเจริญ ทำให้ความวิตกถึงความไม่ตายเจริญ ทำให้ความวิตกที่ประกอบด้วยความเอ็นดูเจริญ ทำให้ความวิตกที่ประกอบด้วยลาภสักการะและความสรรเสริญเจริญ ทำให้ความวิตกที่ประกอบด้วยความปรารถนามิให้ใครดูหมิ่นเจริญ รวมความว่า คำพยากรณ์ทั้งหมดนั้นมีแต่จะทำให้ตรึกไปต่างๆคำว่าข้าพระองค์จึงไม่ยินดีในคำพยากรณ์นั้น อธิบายว่า ข้าพระองค์จึงไม่ยินดีคือไม่พอใจ ไม่ยอมรับ ไม่อยากได้คำพยากรณ์นั้น รวมความว่า ข้าพระองค์จึงไม่ยินดีในคำพยากรณ์นั้น ด้วยเหตุนั้นพราหมณ์นั้นจึงกราบทูลว่า ท่านเหมกะทูลถามดังนี้ ก่อนแต่ศาสนาของพระโคดม อาจารย์เจ้าลัทธิเหล่าใดเคยพยากรณ์แก่ข้าพระองค์ว่า เหตุนี้ได้เป็นมาอย่างนี้ จักเป็นอย่างนี้ คำพยากรณ์ทั้งหมดนั้นเป็นคำที่เชื่อสืบต่อกันมา คำพยากรณ์ทั้งหมดนั้นมีแต่จะทำให้ตรึกไปต่างๆ ข้าพระองค์จึงไม่ยินดีในคำพยากรณ์นั้น55ท่านเหมกะทูลถามว่า ข้าแต่พระมุนีบุคคลรู้ชัดธรรมใดแล้ว มีสติเที่ยวไปอยู่พึงข้ามตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกาในโลกได้ ขอพระองค์โปรดตรัสบอกธรรมนั้น ที่เป็นเครื่องกำจัดตัณหาให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด คำว่าพระองค์ในคำว่าขอพระองค์โปรดตรัสบอกธรรมนั้นแก่ข้าพระองค์ เป็นคำที่เหมกะมานพเรียกพระผู้มีพระภาค คำว่าธรรม ในคำว่าโปรดตรัสบอกธรรม อธิบายว่า ขอพระองค์โปรดตรัส คือโปรดบอกแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผยจำแนก ทำให้ง่าย ประกาศพรหมจรรย์ที่มีความงามในเบื้องต้น มีความงามในท่ามกลาง มีความงามในที่สุด พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน มีสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด และปฏิปทาเครื่องดำเนินไปสู่นิพพาน รวมความว่า ขอพระองค์โปรดตรัสบอกธรรมนั้นแก่ข้าพระองค์ คำว่าข้าแต่พระมุนี ธรรมที่เป็นเครื่องกำจัดตัณหา อธิบายว่าคำว่าตัณหาได้แก่ รูปตัณหา สัททตัณหา คันธตัณหา รสตัณหา โผฏฐัพพตัณหา ธรรมตัณหา ธรรมที่เป็นเครื่องกำจัดตัณหา คือธรรมเป็นเครื่องละตัณหา เข้าไปสงบตัณหา สลัดทิ้งตัณหา ระงับตัณหา คืออมตะนิพพาน คำว่าข้าแต่พระมุนี อธิบายว่า ญาณท่านเรียกว่าโมนะ พระองค์กล่าวล่วงกิเลสเครื่องข้องและตัณหาดุจตาข่ายได้แล้ว ชื่อว่ามุนี รวมความว่าข้าแต่พระมุนี ธรรมเป็นเครื่องกำจัดตัณหา คำว่าบุคคลรู้ชัดธรรมใดแล้วมีสติเที่ยวไปอยู่อธิบายว่าบุคคลรู้ชัดแล้วคือเทียบเคียงพิจารณาทำให้กระจ่างทำให้แจ่มแจ้งแล้ว ได้แก่บุคคลรู้ชัดแล้วคือ เทียบเคียงพิจารณาทำให้กระจ่างทำให้แจ่มแจ้งแล้วว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา บุคคลรู้ชัดแล้วคือเทียบเคียงพิจารณาทำให้กระจ่างทำให้แจ่มแจ้งแล้วว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมด ล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา คำว่ามีสติได้แก่มีสติด้วยเหตุสี่อย่างคือหนึ่ง ชื่อว่ามีสติ เมื่อเจริญสติปัฏฐานพิจารณากายในกาย บุคคลนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกว่ามีสติ คำว่าเที่ยวไปอยู่ได้แก่เที่ยวไปอยู่คืออยู่เคลื่อนไหวเป็นไป เลี้ยงชีวิตดำเนินไป ยังชีวิตให้ดำเนินไป รวมความว่าบุคคลรู้ชัดธรรมใดแล้ว มีสติเที่ยวไปอยู่ คำว่าพึงข้ามตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกาในโลกได้ อธิบายว่าตัณหาชื่อว่าวิสัตติกาคือ ความกำหนัด ความกำหนัดนัก อภิชฌา อกุศลมูลคือโลภะ คำว่าวิสัตติกาอธิบายว่า ตัณหาคือวิสัตติกา เพราะมีความหมายว่าอย่างไร ซ่านไปขยายไป ฉะนั้นจึงชื่อว่าวิสัตติกา คำว่าในโลกได้แก่ ในอบายโลก มนุษยโลก เทวโลก ขันธโลก ธาตุโลก อายตนะโลก คำว่าพึงข้ามตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกาในโลกได้ อธิบายว่าผู้มีสติพึงข้าม คือข้ามไปข้ามพ้น ก้าวล่วง ล่วงเลยตัณหานี้ชื่อว่าวิสัตติกาในโลกนั่นเอง รวมความว่าพึงข้ามตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกาในโลกได้ ด้วยเหตุนั้นพราหมณ์นั้นจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระมุนี บุคคลรู้ชัดธรรมใดแล้วมีสติเที่ยวไปอยู่พึงข้ามตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกาในโลกได้ ขอพระองค์โปรดตรัสบอกธรรมนั้น ที่เป็นเครื่องกำจัดตัณหา แก่ข้าพระองค์เถิด 55 พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า เหมกะนิพพานบทอันใดไม่แปรผัน เป็นเครื่องกำจัดความกำหนัด ด้วยอำนาจความพอใจ ในปิยรูปทั้งหลายที่ได้เห็น ได้ยินได้รับรู้ และได้รู้ในโลกนี้ คำว่าได้เห็นในคำว่าที่ได้เห็น ได้ยินได้รับรู้ และได้รู้ในโลกนี้ได้แก่ ได้เห็นทางตา คำว่าได้ยินได้แก่ ได้ยินทางหู คำว่าได้รับรู้ได้แก่ ได้รับรู้คือ ดมกลิ่นทางจมูก ลิ้มรสทางลิ้น สัมผัสทางกาย คำว่าและได้รู้ได้แก่ ได้รู้ธรรมอารมณ์ทางใจ รวมความว่าที่ได้เห็นได้ยินได้รับรู้ และได้รู้ในโลกนี้